เป็นมือใหม่จะคัดหุ้นแบบไหนดี หาหุ้นราคาถูกยังไง ดูคลิปนี้ให้จบนำไปใช้ได้แน่นอนครับ ให้เพื่อนๆโหลดแอปนี้มานะครับ พิมพ์ชื่อให้ถูกนะครับ มันมี 2 แอป ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป แล้วกดเข้าไปตรงคำว่า Jitta Ranking Jitta Ranking คือการจัดอันดับหุ้นตามคุณภาพของบริษัทและมูลค่าที่น่าสนใจ ตามหลักการของ VI โดยใช้ AI วิเคราะห์งบการเงินว่าราคาถูกหรือแพงกว่าความเป็นจริงในราคาตลาด เพื่อประเมินหามูลค่าของหุ้น พอกดเข้าไปที่ Jitta Ranking แล้วจะมีหลากหลายตลาด หุ้นไทย หุ้นอเมริกา หุ้นญี่ปุ่นกว่า 10 ประเทศ แต่ของเราเลือกหุ้นอเมริกา และหมวดหมู่ให้เราเลือก หรือว่าใครอยากเลือกหมวดหมู่ไหนก็จิ้มเอาได้เลยนะครับ แต่เราจะเลือกทุกหมวดหมู่ ผมจะลองจิ้มเข้าไปที่ตัวแรกคือ MATX เข้ามาก็จะเห็นขวามือคำว่า Jitta Score และ Jitta Line ยังเป็นอีก 2 ฟีเจอร์หลักที่ช่วยให้นักลงทุนเข้าใจแนวทางการลงทุนได้ง่ายขึ้น Jitta Score คือคะแนนที่บอกคุณภาพของบริษัท 0 ถึง 10 คะแนน คะแนน 7.22 ถือว่าค่อนข้างดี Jitta Line คือเส้นมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น ช่วยให้คุณเห็นว่าหุ้นนั้นต่ำหรือสูงกว่ามูลค่า จากภาพมูลค่าหุ้นตัวนี้ถูกกว่า Jitta Line ถึง 70% เลื่อนลงมาจะเจอกับ Jitta Factor ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ประเมินคุณภาพของบริษัทใน 5 มิติหลักได้แก่ โอกาสในการเติบโตในอนาคต คะแนน 67 หมายถึงบริษัทมีโอกาสเติบโตในอนาคตปานกลาง ผลการดำเนินงานในปัจจุบัน คะแนน 96 บ่งชี้ว่าผลประกอบการของบริษัทในปัจจุบันดีมาก ความแข็งแกร่งทางการเงิน คะแนน 88 แสดงว่าบริษัทมีความแข็งแกร่งทางการเงินดี การสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น คะแนน 87 บริษัทมีความสามารถในการสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นได้ดี ความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ คะแนน 70 บ่งชี้ว่าบริษัทมีความสามารถในการแข่งขันปานกลาง ค่อนข้างไปทางดี เลื่อนลงมาก็จะเจอกับ Jitta Sign ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ Jitta พัฒนาขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์งบการเงินของบริษัท จะแสดงถึงปัจจัยสำคัญที่บ่งบอกถึงสุขภาพทางการเงินของบริษัท ยกตัวอย่างคร่าวๆ เช่น รายได้และกำไร ระดับหนี้สิน การจ่ายเงินปันผลและอื่นๆ สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลต่างๆ ได้เลย รายได้ย้อนหลัง 6 ปี และมีอื่นๆ อีกลองกดเข้าไปอ่านดูนะครับ เลื่อนลงมาสุดท้ายแล้วก็จะเจอกับข้อมูลบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร อยู่ในกลุ่มไหน ธุรกิจหมวดหมู่อะไร เท่านี้ก็สามารถนำไปประกอบกับระบบการลงทุนของเพื่อนๆ ได้แล้วนะครับ บางคนอาจใช้เส้นค่าเฉลี่ย EMA หรือ MACD เพื่อประกอบการลงทุน ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้ว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA หรือ MACD คืออะไร ลองเสิร์ชดูใน TikTok หรือแอปแดง ถ้าช่วยกันกดหัวใจถึง 1,000 ดวง ในคลิปนี้จะทำคลิปแนะนำระบบการลงทุนง่ายๆ ที่ใช้คู่กับ Jitta Line ให้ครับ